วิโอเลตสุดฟินกระทบไหล่เจนนี่พักซอจุนอี้ป๋อนี่สิผลบุญแห่งการมู ใช้แต้มบุญคุ้มมากๆเมื่อล่าสุดนักร้องสาวเสียงดีวีวิโอเลต ได้บินลัดฟ้าไปร่วมชมแฟชั่นโชว์สุดตระการตาชาแนลดาก้าคอลเลกชันเมเตียเดียเซตสองพันยี่สิบสองส่วนยี่สิบสาม ผลงานการออกแบบโดยวิจินีวิยาตซึ่งนำมาจัดแสดงณอาคารโตเกียวบิ๊กไซต์กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่นภายในงานมีเหล่าเซเลบคนดังทั่วโลกมาร่วมงานกันคับคั่ง และงานนี้สาววียังได้มีโอกาสกระทบไหล่เหล่าซุปตามากมายไม่ว่าจะเป็นนานะโคมัตสึ เจนนี่แบล็คพิงค์พักซอจุนหวังอี้ป๋อและเฉินป๋อหลินรวมไปถึงตัวแม่ระดับโลกอย่างคริสเตนสจวตหลายคนเห็นแล้วแอบอิจฉาในใจรัวๆโดยเจ้าตัวได้เผยภาพโมเมนต์สุดฟินพร้อมแคปชั่นว่า หรือนี่คือผลบุญของการได้ลองไปมูฉันและจอยสนุกเกินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชาแนลเมเตียดวดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชาเนลินโตเกียว